เธอลืมสัญญาของเธอแล้วเหรอ
สามีฉันเป็นของเธอทานิฉันไม่คิดว่าเขาเป็นสามีของฉันหรอกเธอไม่จำเป็นต้องฆ่าตัวตายเพราะเขาเข้าใจไหมฉันไม่ยอมรับการแต่งงานนี้พรุ่งนี้ทนายจะมาและเราจะได้เงินและความสัมพันธ์จอมปลอมนี้จะจบลงฉันจะทำให้วรุณเป็นของเธอแน่
เธอบอกว่าจะให้วรุณเป็นของฉันไม่ใช่เหรอ ถ้าเธอไม่ทำแบบนั้นฉันก็จะฆ่าตัวตาย เธอบอกว่าจะให้ฉันได้เขาเพราะฉันคือพี่สาวเธอไม่ใช่เหรอ ลืมไปแล้วเหรอ ฉันยังไม่ลืมนะ รักษาสัญญาหน่อยสิเทวิการักษาสัญญาหน่อย อยู่ห่างๆอย่ามาขัดขวางฉันกับวรุณอีกเลยนะ
แต่ วรุณไม่ได้รักเธอเลยนะทานิ เธอจะมีความสุขกับเขาได้ยังไงกันนะ
ฉันมีความสุขกับเขาแน่เทวิกาถ้าเธอไปไกลๆจากชีวิตเขา สักวันเขาจะต้องยอมรับฉันแน่นอน
ทานิเข้าใจหน่อยนะว่า
ไม่ เธอต้องฟังฉัน ถ้าเธอไปพบวรุณที่ร้านอาหาร ฉันสาบานกับพระเป็นเจ้า ฉันจะกระโดดจากระเบียงฆ่าตัวตาย เธอจะผิดคำสัญญาก็ได้นะแต่ฉันไม่มีทางเปลี่ยนใจ เธอจะต้องรับผิดชอบต่อการตายของฉันมันเป็นเพราะเธอเข้าใจไหม
ฉันจะยกวรุณให้ทานี้ได้ยังไงล่ะ เพราะว่าตอนนี้ ฉันรักวรุณเข้าแล้ว
นี่ครับเค้กของคุณได้แล้วครับ
ขอบคุณ
นึกแล้วเชียว ว่าคุณต้องมา เพราะคุณเองก็รัก คุณมาที่นี่ทำไม
เทวิกาส่งฉันมา
ฮะ
เทวิกาสัญญากับฉัน คืนที่พวกคุณแต่งงานกัน ว่าเธอจะทิ้งคุณทันทีที่เธอได้เงิน เธอบอกว่าจะให้เราแต่งงานกัน ตอนนี้เธอได้เงินไปแล้ว เธอก็เลยทำตามสัญญา
ไม่ เทวิกาทำแบบนี้ไม่ได้
ใช่ ฉันก็บอกเธออย่างนั้นน่ะฉันบอกว่าเธอไม่ควรส่งฉันมา แต่เธอบอกว่าเธอไม่เห็นคุณค่าความสัมพันธ์จอมปลอมนี้ เธอบอกว่าเธอไม่เคยคิดว่าคุณคือสามีของเธอ และจะไม่มีวันคิดเธอหลอกใช้คุณเพื่อเงิน ตอนนี้เธอก็ได้เงินแล้ว เกมจบลงแล้ว ดูฉันสิ เธอแต่งตัวให้ฉันแล้วก็ส่งฉันมาที่นี่
ไปแต่งตัวก่อนแล้วไปเจอผมที่ร้านดิบาฮาเราจะหยุดถือศีลอดพร้อมกัน ถ้าคุณมา ผมจะถือว่าคุณยอมรับผม
นี่ฉันบ้าไปแล้วเหรอ ฉันรักวรุณนะ ฉันจะเอาแต่นั่งเฉยไม่ได้หรอก เขารอฉันอยู่ฉันต้องไปที่นั่นให้ได้ ธานิจะมีความสุขถ้าได้อยู่กับวรุณ ธานิรักวรุณ แต่วรุณไม่ได้รักเธอ วรุณรักฉันคนเดียวเท่านั้น และฉันรักวรุณ วรุณกับฉันควรเลิกถือศีลอดพร้อมกัน ฉันควรจะไปหาเขาและบอกกับเขาว่าฉันก็รักเขาเหมือนกัน ตอนที่ฉันให้สัญญากับธานิสถานการณ์มันต่างจากตอนนี้ ตอนนั้นฉันยังไม่เห็นคุณค่าในความรักของเขาเลย ฉันอยากยอมรับการแต่งงานของเรา ธานิต้องเข้าใจสิ ว่าเธอจะไปแทรกกลางระหว่างคนที่เขารักกันไม่ได้ ฉันจะไม่ทำลายชีวิตเราสามคนพร้อมกันหรอก
เวลาที่คนเราถูกหักหลังในความรัก มีแค่สิ่งนี้ที่จะเยียวยาได้ เหล้าจะช่วยรักษาความเจ็บปวด
ถ้าเธอทำแบบนี้กับผมได้ หลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผมก็จะไม่ไล่ตามเธออีก ผมถือศีลอดเพื่อเธอ ผมจะหยุดถือศีลอด ด้วยเหล้าขวดนี้